นะสวัสดีครับ
จ้า
มีใครทำอะไรป้าเหรอ
ก็นี่มานั่งตบตีเราตลอดเลยเรานั่งเฉยนะไม่ได้ทำอะไรใครเลย
ใครป้าใครตบตีป้า
ไอ้ผู้ชายหน้านี้แหละ
คนไหนชี้ผมมาเดี๋ยวมันชกหน้าเลย
เออนี่แหละนี่แหละ
ไอ้สองคนนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมป้าไม่สู้เขาล่ะ
เฮ้ย
แล้วเขาตบป้าไงอ่ะ
เดี๋ยว นิ้วมือนี่นี่โอ้ย
เขาตบยังไงป้าเขาตบยังไง อ่ะป้า
มันรุนแรงกันนะ
เขาตบป้ายังไงล่ะป้าบอกผมพูดหน่อยดิ
เออมันมีมือมันทำถึงมือกันนะ
เขาตบป้าไงอ่ะ
ตบเหี้ยๆอย่างนี้แหละ
เขาตบเยอะเหรอ ป้า
เดี๋ยวนะพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
เขาตบป้ายังไงป้า
พระบัญชาการน่ะ
เขาตบป้ายังไงป้าบอกผมหน่อยดิผมช่วยให้ป้า
เออพี่นะ
ใช่เขาตบป้าไงล่ะ
มึงไม่ต้องด่ากูตอแหลหรอก
ใครด่าป้าไม่มี
พี่มาใส่ที่หูเลยตอแหล
จริงดิ
น่อหมอ เดี๋ยวพี่โนดก็มา
ใครด่าป้าป้ามันไม่มีหรอก
โอ้ย
ใครตบตีกูนะกูจะ
และใครป้าและใครมาตบตีป้าล่ะ
ตี นั่นแหละจะ
ป้า
จาพระบอกกับพระให้คนมาแอบยิง
เดี๋ยว ป้าเดี๋ยวผมมองให้ว่าใครตบตีป้านะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวถ้าผมเห็นมือใครผมจับตัดทิ้งเลยนะ
จ้า
ผมรักป้าผมเป็นห่วงป้า
โอ้ไม่ต้องถึงขั้นนี้แล้วค่ะ
เออ
บ้านเรานะตำรวจนั่งกันเยอะเลย
ไม่ต้องถึงขั้นนี้หรอกนะ
ไม่ผมกลัวว่าใครจะทำร้ายป้าไง
ไอสัตว์นี่แหละ
ใค
มาด่าใส่ปากหนูเลย
อืม
รด่าใคร
เออใคร
ตอแหล
มันใครอะ
เออ
ไอ้หน้าหมานี่แหละ
คนไหนชี้เลยชี้เลย
เออเออเออ
นี่ไง
เอ้า
นี่ไง
ไอ้ต๋องมึงด่าป้าทำไมวะ
เออ เออ
ด่าตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยมาใส่หูกูเลยไอ้หน้าหมา
เอ้า ไอ้ต๋องมึงนี่ชั่วว่ะมึงจะป้ามชั่วนะ
อืม
เนี่ยเจ๊พี่ยังไม่หยุดเลย
ใคร
อืม
ตอแหลมาว่าหนูค่ะ
ป้า
ไอ้เหี้ยตัวนี้แหละ
เออ
โอ้ยมันเลวแล้วป้านะมันใช้มันเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลยป้านะ
อืม เออ
เออมันใช้ไม่ได้
ใครตีเราเนี่ยเจ๊
ไม่รู้เลยป้าโดนตีทางไหนล่ะ
เจ๊พาก็รู้นะ
แล้วใครตีป้าล่ะ อ้าวเออตีป้าทำไมไว้ต๋อง
เออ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 
มาใส่หูเรานะด่าเรา
เออ
ด่าอะไรอีกแล้วอ่ะ
มึงด่าอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ตายอัตโนมัติหรอก
ไม่มันไม่สมควรเลยอ่ะ
เดี๋ยวบ้านเราเกิดขึ้นหมดแล้ว
เออ เหรอ
ไม่หยุดเลยตอแหลตอแหล
ใครที่เดี๋ยวชกหน้าเลย
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
เออทำไมด่าป้าทำไมไว้ต๋อง มึงด่าป้าทำไม
ด่าตอนไหนเนี่ย
ก็ด่าใส่หูกูกูได้ยินนะ
เออ
ได้ยินว่าอะไร
เฮ้ยปากมึงปากสักกระเบือน่ะ
เอ้ยไม่ด่าไม่ด่าป้าไม่ด่าป้า
เจ๊พี่โนดมาพี่ดนัยมาหมด
อืมโอ้ยจะด่าป้าสิ
นี่เจ๊ยังสะกิดด่าอยู่เลยเนี่ย
โดนสะกิดด้วย
เนี่ยเอาทำไม โกทำแบบนี้อะโก
สะกิดด่าเลยเหรอ
ทำไม
เออ มึงไอ้หน้าหมาน่ะ
เออ
เออไอ้ป้าแต่ว่าผมเด็กผมอยู่ข้างป้าเต็มที่ แล้วมาตอนชอบตีป้าเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่หยุดได้หยุดกันเลยนั่นแหละพี่มาอีตอแหลอีกแล้ว
เออเออ
เฮ้ยเอ็งด่าเขาทำไม
มันจะไปด่าเรื่องอะไรจะไปด่าคนแก่เรื่องอะไร
กูได้ยินนะมึงมาใส่หูกูเนี่ย
เออ เออ เอออ้าว
ตอนไหน
เอ้ยก็ตอนนี้แหละ
เอออ้าวอ้าวเอาไงเอาไง
ปากมึงไม่อยู่อย่างนี้เดี๋ยวพระก็สร้างสรรค์
มึงปวดฉี่
เออป้าไปแล้วพวกนี้ชอบว่าป้าเนี่ย เออ
ใครมาตบหนูเนี่ยพี่
ไม่รู้อ่ะผมเห็นมือมาตรงนี้ป้าไอ้คนนั้นแหละไอ้คนนั้นมันตอบ
เดี๋ยว
ไอ้นั่นตอบป้า
ใครตบนี่แหละพระจะจัดสรรโดยอัตโนมัติเลย
ไอ้เนี่ยมันตอบไอ้คนที่ด่าป้าแหละ เออมันตอบป้าทำไมวะ
เดี๋ยวพระก็จัดการนะให้คนมาแอบยิงอ่ะ นั่นนั่นแต่ตอแหลตอแหล
ใครไอ้คนไหน
อีเหี้ยนี่ ใครตบเราเนี่ย
ใครป้า ใครตบป้าอีกแล้วล่ะ ใครป้า
มืออยู่ไม่สุขขอให้พาจัดการอย่างหนัก
ใช่ต้องจัดการป้าเอาไปไม่ได้หรอก เฮ้ยผมได้ยินว่าใครด่าป้าอีกแล้ววะ
ก็นี่แหละ
เอออะไรวะทำไมอีกด่าป้าทำไมวะไอ้เปลี่ยนคำอื่นด่ามั่งดิมึงอย่าด่าแค่ตอแหล เขาว่าอะไรป้าเขาว่าอะไร
ควายดอง
อ๋อ
ไม่แดกกูหรอก จ้องกูจ้องอยู่
ใครมาตบเราเนี่ย
เนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ย ไอ้หนุ่มมึงตีป้าเขาทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ย ดูก่อนใครตีดูก่อน
ใครตีกูเนี่ยไอ้สัตว์
ใครตีแล้ว
มึงนะเดี๋ยวพี่โนดมา ยิงแอบยิงเป็ดโดยปริยายเลยนะ
อะไรป้า
ไอ้ควายดองมันมาด่าฉัน
ใครคนไหนป้า
ไม่รู้แหละนะมาแอบกระซิบอย่างเงี้ยพารู้เรื่อง
เหรอไม่มีใครหรอกป้า
ปากหมา นี่แหละเดี๋ยวเป็นจริงในชีวิต
ไม่ใช่ผมป้าไม่ใช่ผมผมอยู่ข้างป้านี่ไอ้คนนี้เนี่ยมืออยู่เนี่ย ใครกันป้าใครกัน
ด่าไม่จะหยุดเดี๋ยวก็ตายอย่างอัตโนมัติ
ใครกันป้า
ไอ้สัตว์
เนี่ยไอ้คนเนี้ย ป้าไอ้คนนี้เนี่ยไอ้คนนี้มันตี เนี่ยป้าไอ้คนนี้อยู่หน้าป้าเนี่ย
เดี๋ยวพาก็จัดการให้คุณมาแอบยิงนะ
ใช่ใช่ป้ามันต้องยิงป้าเอาไปไม่ได้หรอก เอาไปไม่ได้ป้ามันต้องยิงป้า
ยิงใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ใช่ไอ้คนที่มันตีป้าด่าป้าแหละเออถูกแล้วป้า
มึงมาทำอะไรกูอย่างนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้สัตว์ โหมาทำเราเนี่ย
ป้าผมเห็นอยู่จะกัดเลยป้ากัดเลย
ตายแน่เลยพี่โหนดมานะ
ป้ากัดเลย
ใครตบตีเรานี่คือไอ้เหี้ย
นี่ไงไอ้มืออยู่นั่นน่ะ
ให้สมองแตกเลยควายดอง
เฮ้ยมึงตีป้าทำไมต๋อง มันตีป้าอยู่น่ะข้างหลังป้าน่ะ
แหมกูทนไม่ได้เลยนะ ขอพระจัดการด้วยอย่างหนักแล้วก็
มึงตีป้าทำไมกันวะ ไอ้อาร์มตีป้าทำไมป้าไอ้คนนี้ตีป้า ป้า ไอ้คนนี้ตีป้า
เนี่ยไอ้แม่เย็ดอีช้างเย็ดคนไหนเดี๋ยว
มาเรื่องอะไรเอ่ย
จะฝากน้องติดยาค่ะ
โดนอัตโนมัติ
จะมาบำบัด
แล้วใครเฝ้า
คือเขายังไม่ได้เข้าแม่เขาก็อยู่ได้แต่ทีนี้
ให้แม่อยู่ช่วงแรกก่อน อยู่ไหนล่ะ
อยู่
ก็ให้แม่เฝ้าก่อนแบบ ให้ญาติเฝ้าก่อนนะช่วงแรก
จะไปถอยนะถอยเข้ามุม
ไอ้คนนั้นป้าอยู่หลังป้าไหนคนตีป้าอยู่หลังเลย
หนูรู้ใครตีนะ
ข้างหลังป้าดูนะอยู่หลังป้านะ
แล้วใครตีล่ะ นี่ไอ้หน้าด้านหน้าหมานั่นแหละ เดี๋ยวพระจะจัดสรร เป็นรายบุคคลเลยนะ
เออ
รู้อย่างนี้เลยนะเขาใส่หูเราเลย
ใครใส่หูป้า
พระจะเจรจาให้คนยิง
ป้านั่งนี้ดิป้าเดี๋ยวผมดูให้ป้านั่งนี้ดิ
โอ้ไม่ต้อง
เนี่ยเห็นไหมพอป้านั่งตรงอื่นป้าโดนป้านั่งตรงนี้ใกล้ๆผมเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้
เฮ้ยแค่นี้แหละพี่
ไม่ไปใกล้ผมเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวใครทำร้ายป้าผม
โอ้ยอะไรขนาดนี้นะ
เออไม่เป็นไรใครทำร้ายป้าเดี๋ยวผมจัดการให้เลยเฮ้ยมึงตีป้าทำไมวะ ดูนะป้าคนนู้น คนนู้น นั่นน่ะมันตีกันเนี่ย
ไอ้แม่เย็ด ช้างเย็ด
ด่าไปเลย ด่าไปเลย
มากันเต็มที่นะเขายิงอ่ะ
ด่าไปเลยป้ามันตีอีกแล้ว ข้างหลังป้ามันตีอีกแล้ว
ไอ้สัตว์อีสัตว์
มันตีอีกแล้วป้ามันตีอยู่หลังนะอยู่ข้างหลังนู้นเลย
เนี่ยมึงโดนตีแน่
ไม่ผมไม่ได้ตีป้า
เฮ้ยกูเห็นนะ
จะบ้าเลย นี่เห็นไหมผมอยู่นี่ตีได้ไง
เฮ้ย
อ่ะตีได้ไงบอกว่าอยู่ข้างหลังป้า
แม่เย็ด
เฮ้ยมึงจะตีป้าทำไมกันวะ
ด่าด่าโต๊ะล่าสุดด่าโต๊ะ
เฮ้ยมึงตีป้าป้าอยู่หลังนู่นบอกให้ป้าอยู่ใกล้ๆผมมันไม่มีใครกล้าตี ป้าอยู่ใกล้ๆผมนี่ไม่มีใครกล้าตีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมากันเต็มที่คนตีอ่ะ ไอ้สัตว์
ป้าด่าใครอ่ะ
กำแพง
เฮ้ย
ป้าด่าใคร
ใครด่ากูด่าคนนั้นแน่
ใครด่ากูด่าแล้วเนี่ย
ป้านั่งตรงนี้เลยป้าจะปลอดภัยนะป้าปลอดภัย
คุณเป็นใครล่ะ
อ้าวแล้ว
เดี๋ยว
เห็นไหมป้าผมอยู่นี่ บอกไอ้คนนั้นมาด่าป้าอยู่ตรงนี้ป้าผมคุ้มกันป้าเอง
ไอ้หน้าหี
ด่ากำแพง
มึงไม่ต้องหัวเราะเลยเดี๋ยวมึงตาย
เฮ้ยมึงตีป้าทำไมวะป้ามันนั่งตรงนี้มันจะไม่โดนตี
ก็ กด
คุณมาตีฉันทำไมล่ะ
ผมไม่ได้ตี
โอ้ยนิ้วมือนิ้วเท้าคนนั่นดิพักก็จัดสรรโดยอัตโนมัติให้คนมาแอบยิงอ่ะ
ก็ผมไม่ได้ตีไงไอ้ไม่น่ะก็ผมอยู่นี่จะตีป้าได้ไงอ่ะป้าอยู่ตรงนี้มาใกล้ๆผมเลยไม่โดน
ไอ้สัตว์
ตีไม่โดน
ตีแล้วไม่หยุดอย่างนี้ขอพระจัดสรรให้ตีไอ้นี่ตายโดยอัตโนมัติเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมากันแล้ว ตีให้ทำไมล่ะ
ไอ้คนนี้
ใครตีกัน
ไอ้นี่
โอ้ยชี้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้น
เอามาให้คนตีป้ามาแล้วนะไอ้คนตีป้าอยู่นะ
ตีกูไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวมึงโดนเป็นความเป็นจริงเลยไอ้เหี้ย
นู่นมันไอ้คนตีอยู่นู่น
ใครตีดูก่อนใครตี
ไอ้คน ดูแล
เดี๋ยวพี่โนดก็มาแล้ว
ดีเขายัง